ค่ะคุณวันวิสาคะซึ่งประเด็นสำคัญที่จะพูดคุยกันในเวทีการประชุม เอ เอ็ม เอส หรือว่า Asia Media Summit นั้นก็คือเรื่องของสื่อที่มีอิทธิพลส่งผลกระทบต่อสังคมได้นะคะหนึ่งในนั้นเป็นประเด็นที่พ่อแม่ผู้ปกครองเป็นห่วงก็คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนค่ะนี่เป็นที่มาของการเรียกร้องต้องการนะคะให้เกิดพื้นที่สื่อที่สร้างสรรค์มีสื่อที่ดีและมีการเรียนรู้เท่าทันสื่อด้วยนะคะซึ่งมีกิจกรรมหลากหลายที่เกิดขึ้นในที่นี่นะคะอย่างเช่นด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมในการสร้างสรรค์พื้นที่ที่ดีนะคะให้เด็กๆมาร่วมกันประดิษฐ์พวงมโหตรอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะทำจากกระดาษแก้วค่ะเป็นศิลปะที่ทำขึ้นในจังหวัดเพชรบุรีจริงๆแล้วมีในหลายๆจังหวัดนะคะมีการใช้กันในงานบวชหรือว่างานบุญต่างๆเพื่อเป็นการตกแต่งสถานที่ค่ะสำหรับในจังหวัดเพชรบุรีนี้นะคะมีคติความเชื่อมีการทำเป็นลวดลายนักษัตริย์ต่างๆนะคะใช้ประดับในงานบุญเพื่อบอกว่าแม้แต่สิงสาราสัตว์ก็ยังรู้จักฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมี กิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะคะอย่างที่ได้เห็นว่าเป็นตุ๊กตาที่อยู่ในกระถางดินนะคะโดยกลุ่มไม้ขีดไฟต้องการจะสื่อสารบอกว่าเด็กนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ไม้ประดับนะคะเนื่องจากว่าเขามีความคิดความเห็นต้องการการแสดงออกเหมือนกันนะคะโดยเด็กๆจะรู้จักการวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เพื่อนเรื่องของตัวเองเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเพียงแต่เด็กๆนั้นต้องการพื้นที่หรือว่าสื่อที่จะแสดงความคิดความเห็นเหล่านั้นนั่นเองค่ะซึ่งในเรื่องของการแสดงความคิดนั้นที่นี่มีการเปิดช่องทางได้หลากหลายนะคะอย่างเช่นการทำสมุดทำมือหรือว่าการระบายสีแบบนี้เนี่ยนะคะก็เป็นกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่เด็กๆได้มาทำในวันนี้ด้วยและมีการทำสมุดทำมือนะคะเป็นที่ที่ให้เด็กๆเขาได้ ระบายหรือว่าได้เขียนในสิ่งที่พวกเขาคิดออกมานะคะโดยสื่อต่างๆที่เด็กๆจะได้แสดงความเห็นนั้นมีหลากหลายตั้งแต่เล็กๆอย่างสมุดทำมือเนี่ยนะคะไปจนถึงสื่อขนาดใหญ่ที่เป็นสื่อมวลชนนะคะอย่างเช่นสื่อประเภทวิทยุโทรทัศน์นะคะซึ่งเด็กๆเขาได้มีการอบรมเรียนรู้เป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมในต้นเดือนแล้วนะคะและในวันนี้แหละค่ะเขาจะได้ทดลองมีการปฏิบัติงานจริงนะคะแล้วก็มีการออกอากาศออนไลน์กันด้วยนะคะไปติดตามจากคุณ Savitree Lerd หิรัญวณิชค่ะ
เป็นอีกครั้งที่นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีกลุ่มนี้ได้นำความรู้ที่เรียนมาปรับใช้กับการทำงานข่าวภาคสนามโดยมีโจทย์คือการนำเสนอเกี่ยวกับวัฒนธรรมและภาษาที่ใช้ในการสื่อสารโดยผลงานชิ้นนี้จะนำออกอากาศทางสถานีเยาวชน เอ วาย เอ็ม Channel นี่เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในงานมหกรรมพลังสื่อเยาวชน Media at Young ที่พวกเขาจะได้เรียนรู้ขั้นตอนการผลิตสื่อเบื้องต้นเพื่อนำความรู้ไปปรับใช้ในการสร้างสื่อของตัวเองภายในพื้นที่ของสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส
การเรียนรู้ตอนแรกก็มาก็ไม่รู้ว่าจะ เขียนยังไงทำยังไงใช่ไหมคะแต่ว่าคือมาอยู่ตรงจุดจุดนี้ก็คือว่ามีพี่ๆเอ่อแล้วมีพี่ๆไทย พี บี เอส หรือว่าพี่ๆนักข่าวอะไรเงี้ยค่ะก็เลยถามเขาว่าเออต้องทำยังไงต้องเข้าไปยังไงต้องเอ่อที่จะได้ข้อมูลมาอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น ความ คิดที่ดีมากถ้าเผื่อสมมุติว่าเราจะสามารถให้เยาวชนนะครับสามารถจะบอกสื่อได้ว่าเยาวชนนั้นต้องการสื่อประเภทไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อให้เยาวชนได้มีพื้นที่ในการรวมพลังกันเพื่อจะสร้างสรรค์สื่ออย่างที่เขาอยากจะได้แล้วก็บอกผู้ที่ผลิตสื่อได้ว่าสื่อแบบไหนที่เขาอยากจะได้แล้วก็เป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับเขา
นอกจากความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการผลิตสื่อเบื้องต้นโดยการลงพื้นที่ปฏิบัติจริงแล้วค่ะ การเน้นให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมผ่านสื่อต่างๆ ก็ยังเป็นอีกเป้าหมายในการเตรียมความพร้อมให้เยาวชนได้ใช้พลังสื่ออย่างสร้างสรรค์ค่ะ ภาพวาดงานประดิษฐ์และของเล่นต่างๆ ถูกนำมาใช้เป็นสื่อการสอนในกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับเด็กในวัยเล็ก ที่จะได้แสดงความสามารถและถ่ายทอดมุมมองความคิดเรื่องสื่อภายในพื้นที่ของตัวเอง โดยการบูรณาการความรู้ อุปกรณ์ เครื่องมือที่มีอยู่มาใช้ในกระบวนการสื่อสาร
เราเน้นการใช้สื่อในการสื่อสารกับผู้คนนะคะ เพราะว่าเวลาสมมติว่าเราอธิบายให้คนเข้าใจกับอาเซียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนอาจจะเห็นแค่ว่าแบบบางทีอาจจะมองภาพไม่ออก แต่การที่เรามีสื่อซึ่งเป็นตัวกลางในการตัวกลางในการที่จะสื่อสารให้อีกฝ่ายหนึ่งก็จะทำให้เข้าใจได้มากขึ้นแล้วก็มองเห็นภาพอะค่ะ
นอกจากกิจกรรมด้านสื่อที่เยาวชนจะได้เรียนรู้แล้ว มหกรรมพลังสื่อเยาวชน Media at Young ยังนำเสนอผลงานของเยาวชนที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ภาษาและวัฒนธรรมในอาเซียน โดยกิจกรรมจะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา Savitree Lerd หิรัญวณิช ไทย พี บี เอส รายงาน